สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Stickman versus Craftman กันนะครับผมเป็นเจ้าตัว Stickman ปะทะกับ Minecraft นะ คือผมยังไม่ผ่านด่าน ไม่รู้อะเป็นเป็นใกล้ด่านบอสแล้ว แต่ผมไม่ skin ผมเป็นแบบนี้นะนักธุรกิจ skin ผมเป็นนักธุรกิจนะครับอึบอึบ อึบอึบอึบ อึบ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 อือหือ ตีกูไม่ได้ มาดิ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 เออเออมาดิมาดิ อ่าอึบอือ ฮึบอืออือ อือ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 ตายตายตาย ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ หลักๆของเกมนี้เลยก็คือผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับผมหลักๆเกมนี้ก็ง่ายๆแต่ผมจะตายอยู่แล้วเนี่ย ไม่ไม่น่าพูดว่าง่ายเลย อือ อือ อือตายสักที จะได้มีเงินไปอัพเลือด โอ้ ยาก ยากง่ายระดับแตกต่างกันนะเนี่ย อือ ใครบอกให้ปาระเบิดมา ข้างล่างเป็น Slender Man เอ้ย ไม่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 ข้างล่างเป็น Enderman skin Huggy Wuggy วัช ผมตาย กูตายกูตายในเวลาสองนาที บอกแล้วว่าด่านมันยากนะผมพาไปเล่นด่านง่ายกูดิ อยากอยากเล่นดิลองเล่นดิ วัดตีทีเดียวมันแตกมันแตกอืออือ โอ้ โอ้โหซอมบี้ตีทีเดียวแตกเลยว่ะ อะไร skin หลบ นี่ วิธีหลบอยากขั้นเทพเอ้ย เย่คือ อะไรครับไม่มีโฆษณาบวกเงินสี่พันมีสอง skin ใหม่ ไม่เอา no no.